เราอาจจะโดนทันบน
ทัน
อุ้ยเออกำลังสั่งยำปูม้าแป๊บ
โดนหนีทุกว้าย
เฮ้ย
นึง
อะไรเนี่ย
โอ้ให้ตายเถอะวัยรุ่น
เอาเฮ้ย
ต่อย
สองตี้อ่ะสองตี้อย่างต่ำ
อุ้ยกำลังสั่งยำปูม้าตกใจแป๊บนึงไม่มีปืน
กันช่วยพี่ด้วย
มาพี่
ขอให้บอกขอให้บอก
เอาพี่ลี่เหลือหนึ่ง
อยู่ไหนครับ
อุ้ยข้างในเต็มเลยพี่
ลมตัวหนึ่ง หมดแล้วครับ
เฮ้ย
พลังแห่งยำปูม้าว่ะกำลังสั่ง
เหลืออีกตัวไม่ใช่หรอตี้นึง
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ชิบหายแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้
อยู่นี่โอเคแตก
สวย
ไอ้หนุ่มนี่มันจะเหลี่ยมใส่เราไก่เราโดดตามลงมาไล่แล้วก็โดดโดดโดดหนีแต่พอดี ผมมายิงโดนให้ตายเถอะ
โคตรเดือด
แป๊บนึงครับขออนุญาตสั่งยำปูม้าจะใส่โค้ดแป๊บ
เฮ้ยก่อนเที่ยงคืนเลยพี่
เฮ้ยสั่งจริงนะเนี่ยอันเนี้ย
จริงกำลังจะสั่งเนี่ยโดดกันพอดีตกใจเลยขอเวลาแป๊บ
จังนะเนี่ย
จริงเลยของจริงเลย
เออ
ขอเวลาแป๊บขอเวลาแป๊บ
เดือดจนไม่ได้สั่งยำปูม้า
สุดจริง เคยกินก้อยขมไหมกล้าก้อยขมอร่อยไหมวะ
เฮ้ยมีมามีมา
เดี๋ยวโอ้
สั่ง
ก้อยขม
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีมามีมา
กูโกรธเลยกูแค้นเลยมานี่ดิกูจะสั่งยำปูม้ามึงมาทำไม
โอ้ยปาด
ไม่ไหวกับมึงแล้ว
กดสั่งแล้ว
จะตาย ไม่ไหวกับมึงแล้วกูจะกินยำปูม้า
วิ่งใส่ได้ไงวะน่ะสามตัวเลยน่ะ มาละ
ไม่โอเค เราสั่งได้แล้วใช่หรือไม่ อากลับมาเรื่องก้อยขมต่อก้าก้อยขมเป็นไงอ่ะ ก้อยเนื้อขมเขาบอกอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นมันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ย เอาโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
หมดแล้ว จากไหนวะ โอ้ยไม่ได้สั่งแล้ว
โธ่ไอเด็กเฮียคนจะสั่งยำปูม้า อีกแล้วเหรอเย็ดแม่ไม่ต้องแดกแม่งแล้วไปฆ่ามัน
เฮ้ย ฮะ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
ล้มตัวหนึ่ง
เหลือหนึ่งบนหลังคาเหลือหนึ่ง
แป๊บนึงครับ
บนหลังคาเหลือหนึ่ง
แป๊บนึงครับ ฮอกอายเอามัน
เอาไอ้ตรงนั้นเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เอามันครับฮอกอาย
เหลือหนึ่ง
เอามันครับ เออ
เอ๊ะ
ผมสามารถสั่งยำปูม้าได้หรือยังครับ ได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเสียงโอเค
พี่พี่ยิงสโนว์โหดจังอะ
เป็นไง พี่ซ้อมก่อน ไม่เล่นละ
ทำไมเหรอพี่
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แป๊บนึงโอ้กำลังเลื่อนหาเมนูเจอแล้วไหนวะ เอาร้านนี้มีแต่ตำป่าปูม้าไม่มี
เอา
มันมีแต่ตำป่ามันไม่มีตำปูม้า เฮ้ยมันมีตับปูม้าปลาร้าได้ปะวะได้เหมือนกันไหม
ได้หมดได้หมดปลาร้าใส่ปลาร้าอร่อย
โอเคโอเค
เหมือนกันหมด
แล้วเราจะใส่โค้ดตรงไหนอะโปรโมชั่นนี่เหรอ ใช่ไหม
ใส่แบบ
เราใส่โค้ดทางไหนอะ
ใส่ ใช่ปะ
อย่าบอกนะว่านายก็ไม่รู้ว่าโค้ดใส่เอ้าชิบหายกดสั่งไปแล้วมันนึงโค้ดจะไม่ใส่ กดออกก่อนไหนอะมันมันโค้ดไม่ใส่ตรงไหนอะ
นั่นไงใส่ตรงไอ้เนี่ยที่มันบอกว่าใส่โค้ดอ่ะ
เออ
เห็นปะ ไอ้ที่มันเขียนว่าใส่โค้ดรับเลยอ่ะ
มันแป๊บนึงหาก่อน มันไม่เห็นมีเลยวะ
โปรโมชั่นนะโปรโมชั่นอ่ะ
โปรโมชั่นอ่า
อ่านั่นแหละ ใส่แบบใส่โค้ดอ่ะ
อ๋อนี่ไงโปรโมชั่นเจอแล้วนี่หาก่อน ไหนวะ กูจริงจังเลย
สวยครับ พิมพ์คำว่าใส่นัวเป็นภาษาไทย
ใช่ภาษาอังกฤษพี่
ภาษาอังกฤษ
เฮ้ยร้านนี้มันใส่ไม่ได้วะโปรโมชั่น
พูดผิด
อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว
การที่เรา ใส่โค้ดไปใช่ป่ะพี่ มันจะขึ้นว่าขอบคุณที่ใช้บริการ
ใช่
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอลดสามสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดแปดสิบบาทนี่เหรอ
อืมอืมอืม
เอ
ใช่ไหม
อืม
อนั่นแหละ
ใช่ไหมอ่าโอเค
แสดงว่าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยเนี้ย
อะไรวะเนี่ยรหัสโปรโมชั่นนี้ถูกใช้โควต้าครบวันแล้วโปรดอ่านรายละเอียดในข้อกำหนดและเงื่อนไขอะไรวะน่ะ
พูด
สองนาทีอีกสองนาทีพี่รอรอสองนาทีแป๊บนึง
อ๋อต้องรอต้องรอเที่ยงคืนเหรอ
อืมอืมแป๊บนึงเว้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
สงสัยได้กินปูเสฉวนไปก่อน
โอ้โหนี่หนังชีวิตเลยเนี่ยกว่าจะได้สั่ง
รอก่อนรอก่อนเนี่ยเดี๋ยว
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวรอสองสองนาทีใช่ไหม
ไงก็ได้รถ สองอาทิตย์ได้กินยาปูม้าอร่อยละ
ยำปูม้าก้อยขมและข้าวเหนียวสองห่อ
ก้อยขมอย่างนี้โป้งหวานปะ
น่าจะต้องลอง <laughs> ปูไทยเอ้ยที่บ้านมีนะปูไทยอ่ะ
อ้าว เฮ้ย เย้ยโอ้โล
ใครเอาสกบทองวะพี่
ไม่เอาครับเฮ้ยเอาดีกว่า โอเคสวย
คือที่ก้อยขมอ่ะพี่ ฮะ
<laughs>
จริงเหรอก้า ใช่เหรอ ฮะใช่เหรอ
อะอะไรนะ
ไม่เมื่อกี้เล่นอะไรอะก้อยขมอะไร
<chuckles> ไม่ได้เล่น
เอ้า
ไม่ได้เล่นอะไรเลยทำไมพี่ขำอ่ะ
ไม่รู้ก็เหมือนจะเล่นก็เลยขำรอ
<chuckles> ยัง
แป๊บนึง
เป็นไงพี่แดนมายังถ้ายัง
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ถ้าเที่ยงคืนยังไม่รีก็แสดงว่าไม่มีแล้ว
เราเราเราจบเกมนี้กันก่อนไปเดี๋ยวเราจะสั่ง ผู้สั่งกลางเกมลำบากเหลือเกิน เกมกูก็ต้องเดิน
เขาบอกว่า ก้อยขม ก้อยขมมันมันเป็นรส เพราะมันดิบ
ฮะ
เฮ้ยดิบ มา
อืมอุ้ยอุ้ย มาแล้วครับ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า อัดเลย มาแน่
เอามันครับ
มันตั้งกันตรงนี้เต็มเลย
อุ้ยแต่เสียงมันอยู่ซ้ายนะเอก
ใช่
เราจะเอาทางซ้ายก่อนไหม
มันตั้งกันแถวเนี้ย
เราจะไปทางซ้ายไหมเนี่ยมันยิงกันไม่หยุดเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ขอร้องเลย
กูยิงอะไรอ่ะ
หวยโดนหมดนะน่ะ
เขาสแกนขึ้นมาไงมันออกขวาพี่
ไอ้ตัวหนึ่ง
โอ้ย
โอเค ฝั่งนี้ใช่หรือไม่
ใช่ใช่
เฮ้ยมันยิงกันไม่หยุดเลย
ใช่พี่ใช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 ่ เฮ้ยขวา
ข้างล่างเหรอมันมันอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
ใช่เหมือนข้างล่างเหมือนข้างล่าง
มันชุบกันมันชุบกัน
ใช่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 
ล้มแล้วครับ
มีคนขึ้นมา ฮะคนติด เฮ้ย
จะตายแล้วเหลือหนึ่ง สวยครับ
โอ้ย
อุ้ยมันเหลือคนหนึ่งเหรอ อุ้ย
ไหน
ช่วยด้วยมันมีสองตัวข้างล่าง มันวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว โอเคกูยำปูม้ากูต่อ
มาพี่เข้ามานี่
อะไร
ขึ้นมา
อะไรอะ
แป๊บหนึ่งฮิว วิกระสุนจะหมด
จะอ้อมขึ้นเนิน
มีคนหนึ่ง
อ้อม หมุนตัวหมุนตัว
โอ้สวย
ตัว หลวมตัวอันนี้หลวมตัว
เอาแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าคูณสามยิงไม่โดนเลยต้องคูณสอง
ตัวหลวมตัว
เฮ้ยมีคนมาอีก
มาเลย
ล่าสุดมีคนยิงพี่แทนตรงเนี้ย
เฮ้ยไอ้หนุ่ม ใครอาถรรพ์
แบบมันยิงธนูมา มันได้ไหม
โอ้ไอ้ร้านนี้มันเปิดร้านอยู่จริงเหรอวะ
พี่ยังสั่งไม่เสร็จเหรอ
เออมันก็มันเราวิ่งยิงกันขนาดนี้จะเอาอะไรไหนไปสั่ง <laughs> กำลังพยายามอยู่
แล้วก้มจริงเลยเอ้ยมีคนสลิงมาพี่ มีคนสลิงมาตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเห็นไหมกูกำลังจะก้มสั่งปุ๊บมันสลิงมาอีกแล้ว
อืม
ไอ้พวกนี้นี่มันมารผจญจริงๆ
เนี่ยมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
เฮ้ย อะไรแล้ว
ก็ได้ดีครับ
สองคนสามคนสามคน
เอฟ
วู้
เฮ้ยมันคงไม่มีใครใช้หมดมั้งก็จะเกินไป ก็จะเดือดเดือดเกินไปถ้าเกิดใช้หมดตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย
มาสั่งยำมันปู
อุ้ยอยากกิน
เดี๋ยว อยากกินมัน
แค่มันปูก็อร่อยนะเว้ยถ้าเกิดเอาไปทำยำนี่คือสุด
เออใช่
มันต้องอร่อยมากแน่ๆ
ก็มันปูของพี่
มันปูน่ะอร่อยอยู่แล้วก็อ๋อ
มันปูเลยนะเว้ยก้าไม่อยากกินเหรอ
ไม่ว่าจะมันปูของใครก็อร่อย
โอเค
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันปูก็ต้องของกูสิมันปูมีของใครด้วยเหรอ
อะไรวะ มีบางทีอ่ะ
<laughs> อันนี้แปลก
มันปูก็ มันปูคือคนอื่นก็มี
ๆใช่เหรอ
ของพี่ก็มีเหมือนกัน
กูมีมันปูด้วยเหรอ
เออของของใครก็มีมันปูอ่ะ
โอเค เราไปจัดการไก่พวกมันปูบนหลังคาดีกว่าไป มันอยู่นั่น
ได้ก็ได้เลยถูกใจเลยใจให้ทิป
ไม่โดนเลย
เฮ้ยอะไร
ระเบิดระเบิด
อุ้ยมันระเบิด ขอแบบว่าหนึ่งเจ็บเลยจะโดดขึ้นไปเลย
ได้
หนึ่งเจ็บพี่หนึ่งเจ็บ
ทราบ
ก่อนจะแตกตัวหนึ่งออกเทน มันอยู่ในตึก
โอ้ยเดี๋ยว
ไปละเก็บ
สองตัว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  โอ้
โอ้ย
ย เนียนอยู่
ไม่นะ
แสดงว่ามันยุบแล้วไอไอออกเทนอะ
ออกเดินเลย
โอ้ยติดติด
โดดเข้าไป
วนหลังเอา
โดนติดโอ้มันไม่ใช่รูที่ลงได้ให้ตายเถอะ
บิ๊กตี้ดึงโดดเข้าไปอ่ะ
โอเคโอเคงั้นเราเรียนเราเรียนเรียนเรียนแล้วแล้ว ให้มันซัดกันโอเคเราหนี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 อ้าหนีไม่พ้น
ไม่เนียน
ไอ้ร้านยำปูม้ากูหายไปเลย นี่กูจริงจังเลยเนี่ย
Well, well, well. Looks like I'm inside the ring.
เฮ้ยหรือว่าร้านยำปูม้ามันปิดวะ
เฮ้ย ยืมหนึ่ง
หรือว่ากูต้องซื้อว่าตำปูม้าวะ
ว้า
ไม่ธรรมดาบอกเลย ยิ่งชุบตรงนี้แล้วก็บอกได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดา
ว้า เฮ้ย
ของจริงนี่ของจริง
เฮ้ย เห็นไม่เจอจังฮะ เอ๊ะ
เฮ้ย
นี่วะพี่ ฮะ พี่เอก เดี๋ยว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 
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อมันเกิดขึ้นแล้ว โคตรยำปูม้า
อะไรวะเนี่ย
เอกต้องรอดถ้าเอกไม่รอดพวกเราจะตายคาเครื่อง
ไม่มีทาง
ต้องรอด
ไม่มีทางปล่อย
ฮะ
สุดโคตรสุดกูไปแล้วกล้าเจอกันที่ทางช้างเผือก
เจอกัน
เออ อุ้ยกูล้ม อุ้ยกล้าสุดสุดโคตรสุด
เรามาทางเดียวกันเนี่ยพี่
โอเค
มันพยายามจะปีนขึ้นมา
กูหนีแล้วกล้ากูหนีแล้วหนีไปเก็บของแล้ว
ยิงสะกดให้อยู่
เอาเลยกล้าเร็วจังหวะนี้แหละกล้า
ไม่มีปืน
มีปืน
มามีละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหจะตายอยู่แล้ว สวย
เรียบร้อย
อุ้ย
เปียกเปียกแป๊บนึง
ตรงนี้มีคน
เปียกมาหน่อยเปียก
เรียบร้อย อะไรนะ
มันชุบกันอยู่พี่
อุ้ยตรงนี้มีคน
ตูวิ่งประตู
ตรงนี้มันมีคนหนังชีวิตอีกแล้วกู
มาพวกผมดิพี่
มันมาแล้วค่ะ
โอ้ หนังชีวิตจะจัด
ขอรับแป๊บ
อุ้ยเจอแก๊ส
โอ้เราจะสู้ บ้านนั้นไงอะ พี่มียาไหมพี่ยาเล็ก
ยาเล็ก โอ้ย มียาเล็กอ่ะ
อุ้ยอยากจะบอกว่ามีแค่นี้
หนึ่งขวด
มีแค่ปืนพก ไอ้พวกนั้นมันอยู่นี่
อะไรวะ
ซึ่งเราอาจจะต้องออกต้องรออีกที่หนึ่งยิงกัน พวกมันอยู่นี่แล้ว มันใส่กันแล้วครับท่าน
ใส่นัว
ไปแล้วจ้า
ใส่ก้า
ผมรอดได้อย่างไร ขอคำชี้แจงแถลงไขครับ
โอ้
เดี๋ยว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 แล้ววงมันบีบอะไรเนี่ย
ท่าน
ลืมลืมเห็นลืมเห็น
มีคนใจดีทิ้งยาเกาะให้ด้วย
ไม่
มาเร็วเอกมาเร็วมาฝั่งนี้อุ้ยแต่เอกเปิดล้มแล้วก้าเอกเปิดล้มแล้ว
เรียกนะ เฮ้ย จังหวะแบบนี้จะทิ้งพี่เอกไม่ได้
เอาระเบิดไป ขึ้นหลังคาบ้านนี้ก่อน
ไอ้นั่นไปไหนวะ
เฮ้ยเราเราเราต้องไปยึดเขาว่าต้องไปยึดเขามันยิงอยู่ข้างหลังนั่นไง
อ๋อเห็นแล้ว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 
เรายึดเขาแล้วก็ดักยิงหัวมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แทนระวังขวา ขวาก็มี
หามุม
ลงไปตัวหนึ่ง
โอ้ย
ขวาก็มีนะขวาก็มี
อ้า
โอ้ยไอ้ขวาเกาะแดงด้วย
อ้า
เกาะแตก
ตายตัวหนึ่ง
ไม่เหลือสิบเหลือสิบ
จะตาย
เหลือสิบพี่เหลือสิบ
โอ้เจ็ด เอาไปละกัน
กำลังไปช่วยพี่
โอ้ยเผาไหม้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โคตรสุดเรารอดได้ยังไงกูไม่อยากจะเชื่อเกมนี้ เรารอดได้ยังไงอ่ะ
การแบกของพี่เอก
โคตรสุดอ่ะ
You are the Apex Champions.
อืม
สุดเหลือเกิน ค่ำคืนนี้
เฮ้ยเรื่องจริงปะเนี่ย
โอ้ย
เดือดอย่างมากครับ
เราทำได้ไง พี่เอกทำได้ไงดีกว่า
ฮะ มันก็ธรรมดาหรือเปล่าวะ ปกติพี่ก็ทำได้อยู่แล้วนี่ นี่โกแล้วเอาว่า
พลังยำปูม้า
หมอนี่มันสุดยอด
ไม่ธรรมดา
โอ้โหฝีมืออย่างนี้นี่มันระดับแบบ
พลังยำปูม้า เฮ้ยเดี๋ยว ร้านยำปูม้าปิด มึงปิดต่อหน้าเลยกูกำลังกดสั่งอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ย ทุกคนดูดิ เห็นเปล่า เนี่ยดูทุกคนดูเมนูนะเห็นป่ะเมนูเป็นสีเทาหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวปกติปิดกี่โมง
เนี่ยแม่งเทาหมดเลยเนี่ย คือเมนูมันเทาทั้งร้านเลยมันกดสั่งไม่ได้แล้ว
แล้วเมื่อกี้ยังสั่งได้อยู่ก่อนที่กี้อะ
ใช่เมื่อกี้กดเข้าไปเนี่ยพอจบเกมกดมาดูอีกทีนึงจะกดสั่งมันเทาหมดเลย